วันพุธที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2564 ครับผม ข้าพเจ้าบุญดีโชคดีครับผมก็ได้มีโอกาสได้ ถวายกาแฟสดครับผมแด่พระภิกษุสงฆ์ครับผมนะ วัดคลองอ้อมใหญ่เราด้วยทำบุญแบ่งปันกันตรงนี้ครับผมนะ ข้าพเจ้าก็เป็นคนที่ชื่นชอบทานกาแฟสดอยู่แล้วครับผมนะ คือนี่ซื้อที่ CJ ครับผมนะ2แก้ว35ครับผมนะ ราคาปกติก็35 บาท แล้วก็ร้านสะดวกซื้อด้วยครับผมนะหรือท่านจะชอบ กาแฟ ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ผมกาแฟสดอ่ะ ผมนะแล้วแต่ฐานะทางเศรษฐกิจของท่านการเงินของท่านครับผมนะนี่จำนวน5แก้วกับผมที่ทำวันนี้กับผมนะ ถวายพระภิกษุสงฆ์5รูปกับผมนะ วัดใกล้บ้านตรงนี้กับผมนะแล้วก็ มีสิ่งดีๆกันมาพูดคุยกันแบ่งปันความรู้กันตรงนี้กับผมนะ คือการทำบุญถวายกาแฟสด ชาเขียวชานมชาเย็นชามะนาว กาแฟร้อนกาแฟเย็นก็แล้วแต่ครับผมนะ น้ำเต้าหู้น้ำขิงหรือว่า ไมโลโอวัลตินจะปั่นหรือว่าจะเย็นหรือว่าจะร้อนนี่ครับผมนะคือทำบุญได้24 ชั่วโมงครับผมนะตอนนี้ก็บ่ายโมง 15 นาทีครับผมตรงนี้ ครับผมวันนี้เราก็ นำเสนอสิ่งที่ว่าดีๆครับผมนะ เราก็ทำบุญยังไงเราก็ได้อย่างนั้นครับผมแล้วคือเราทำไงก็ได้อย่างนั้นตรงนี้ครับผมนะข้าพเจ้าก็ชื่นชอบกาแฟแล้วก็ได้อุทิศบุญกุศลที่คนที่ล่วงลับไปด้วยครับผมนะคน ที่ข้าพเจ้า ผู้มีพระคุณกับข้าพเจ้าหรือว่าคนรู้จักติดสมญาติมิตรสหายตรงนี้กับผมนะ รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรและเทวันทุกท่านด้วยกับผมตรงนี้กับผม นะขอทุกท่านคิดสิ่งใดขอสำเร็จสมปรารถนาทุกประการครับผมร่ำรวยเฮงปัง ร่ำรวยเฮงปังทุกท่านครับผมสาธุมักสี่หัวสี่ที่พันหนึ่งครับผม